ตัมปุทโธภผขวาพุทธังภัคขวันตังอาภิวาเทมิสวะคาตภผคกขวตาธรรมโมธรรมังนมาสามิสุปฏิปันโนภัคขวตุสวาคาสังโฆสังฆังนามิปาริตาวาเมตังสัมเมตตาภาทันตาอาวิเคตาจิตตาปาริตังภานันตุสามันตาจักกวะเรสุอัตระกันตุเทวตา สัทธรรมมูนีราชาสัสุนันตุสักขะโมคขาทางสักเคาเมจารุเป เสรษฐีขาราตเตจันดาริเควิมานิธิเปรตเถจักามตารวานาคาเนเคหาวัดุมาหิเขตเตภูมิจายันตุเทวชาลทารวิสเมยกากันดาพนาคาเทเดนตาสันติเกมมนิวาราณะนังสาทเวเมสันตุธรรมสาวนาคาโลอายมดันตาธรรมสาวนาคาโลอายมพันตาธรรมสาวนาคาโลอายมพันตา นามุตสาภะะวาวตอะระหะตสสมาสัมพุทธะนามุตสาภะะวาวตอะระหะตสสมาสัมพุทธะปุตตะกามุระเพปุตังธนากามูระเพธนังอธิกเยกายายายเทวานังปียตังสุตตาวะอิติปิโสภะข่าวยามารชาโนทาเวสุวรรณโนมารนังสุขังอรังสุขะโตนามูพุทธยะ ชยสานากตาพุทธเชตวามารังสวหานังจตุตัจสจาสาพังรสังเยปิวิงสูนาราสภาตันหังการาเทโยพุทธอัตถวิสตินายกาสัพเปปติิตโตไมหังมัทธเกเตมมนิสาราสิเสปติทิโตไมหัง พุทธธรมโมทาวิโลจานินสังโฆปิติโตไมหังอุเรสัพภาคุนาการุหะทายเมอนุรุ t โธสาร i ปุโตจัตถิในโกลทัญญปิติภาคัสมิงโมคัลานุจาวามเกทัคิในสวันในไมหังอาสุงอานันทาราหูโลกสะโปจามหาาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวปปังกรณิสนโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงคโวกมารากสะโปเถโรมหาสีจิตตวาธโกโสไมหังวทนเนนิสังปฏิฐาสีกุณากโรปุโนอังคุลิมาโรจุปาลินันทะสีวาลีเถระปัญจอีเมชตานะลเตติลกะมะมัง เสสาทิติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกเอเตศิติมหาเทราชิตวันโตชิโนลาสชาลันตาศีลาเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาราตานังปุระโตอาสีทากีเนเมตาสุตะคังทศชักขังปัชชะโตอาสีวามิอังคุลิมาลัังคานามุระปาริตันจาตานาติยาสุตััง